โอ้โหฮะวันนี้ ตื่นมาแบบสดชื่นเลยฮะฝนตกฮะ ในนั้น เนี่ยมีความชุ่มชื้นเลยฮะ ก็ไม่ได้หนักมากแต่ว่าก็เรื่อยๆนะฮะ ดินก็ชุ่มฉ่ำนะ บรรยากาศเช้าๆริมคลอง เนี่ยมาชมธรรมชาติกันนะ สวนของน้าเล็ก นี่แหละฮะ สวยงามมากๆ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
โอ้โหพี่น้อง ในคลองฮะมองเห็นไหมไกลๆฮะ เห็นสีเหลืองๆอืม นั่นแหละคือเจ้า ปลาแรดเผือกละฮะ เดี๋ยวน้าเล็กพาชมกัน ท่ามกลางสายฝนฮะ นี่ฮะนี่นี่เดี๋ยวซูมเข้าใกล้ๆนะ เอาพองามพอนะ แค่นี้ก็ถือว่าสวยงามโดดเด่นละ ดูฮะ ปลาแรดเผือกฮะ คือที่เราเห็นจะเห็นอยู่ตัวเดียวนะ แต่จริงๆแล้ว มันน่าจะมีสองตัวคือเป็น คู่ของเขานะสีดำนะอยู่ข้างๆ หากินน้ำตื้นๆริมฝั่งโน้นนะ โอ้โหดู สวยงามมากๆเลยเนี่ย น้าเล็กก็กางร่มด้วยก็เลย โทรศัพท์อาจจะสั่นนิดหนึ่ง แม้จะอยู่ไกลขนาดไหนก็ยังได้ เห็นชัดเจนเลยฮะนะ ถือว่าเป็น ธรรมชาติที่ สวยงาม นะ โดยเฉพาะท่ามกลางสายฝนซะด้วยนะ น้าเล็กก็ยืน มองอยู่ริมคลองฮะ ห่างกันประมาณสัก ยี่สิบกว่าเมตรอะ นี่แหละความสุขของน้าเล็กละ นะ มันมีอยู่ตัวเดียวที่เราเห็นอยู่นะตอนนี้แต่ก่อนมีหลายตัวนะ ตอนนี้เราเห็นอยู่ตัวเดียว เราก็อยากจะเก็บไว้อย่างนี้ ตลอดไปนะ ไม่อยากให้ใครมาแบบว่า มาตกเอาไปกินนะ นะ เราได้เห็นทุกวันเรามีความสุข ดีกว่าที่เราจะ ตกเอาไปกินอิ่มอร่อยในวันเดียวนะ เนี่ย ดูแล้วสวยงามมากๆเลย มามาทางนี้ลูก อยากจะเห็นใกล้ๆชัดๆนะ ตัวใหญ่มากๆอะเนี่ย นะ น้าเล็ก ตีว่า เกือบห้าโลอ่ะ นะฝั่งนู้นจะมีสีดำๆว่ายคู่ ก็คือน่าจะเป็นคู่ของเขา อืม อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ พามาชมกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ